สบายดีพี่น้องสบายดียามแมงแรงในพี่น้องปองไปเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า พวกก็ส่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาจัด ของเนาะ น้ำอัดลมพี่น้องจ้า น้ำอัดลม น้ำแข็ง แก้ว สังเกตฝุ่นด้วยค่ะ หกแถวพอบ่อีกแหละ
จอบบ่
น้ำที่แพ็คเลย 7 แถว เขาบ่ได้หนึ่งขาวก็บ่ได้มาขาว
น้าไม่ได้มาเข้า
อุ่นเอาอุ่นเย็นเอา มีแต่ขู่
บ่เห็นไปไหน
แก้วนะคะ โอ้หอนนี่เนาะ
ไม่เห็นไป
2, 4, 6, 7 แถวเนาะ แตงโมนะคะเอาไปไว้อยู่วัดนครไผ่แล้วพี่น้องจ้า100 ลูกเนาะ <coughs> พอมืออื่นย่ามันเอาไปยากนะ น้ำแข็งประมาณ2 สอบ ขอบคุณพี่นัททางประเทศอังกฤษหลายเด้อจะเป็นเจ้าภาพลงทาน
น้าไม่ได้มาเข้าบ่
น้ำอัดลมแล้วก็ไอติมเนาะแล้วก็แตงโม แล้วก็แตงเมตตาน้ำพี่น้องสาธุบุญนำเด้อพี่นัทขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยนะคะ พี่นัททางประเทศอังกฤษ ไปเปิดเพลงอีกแหละ
เอาไปงานดองเขา
อ๋อ งานดองพี่น้องเอ้ย
เขาบอกให้มาไหม
หรือว่าทางนี้ดีกว่า เกี่ยวอีกแพ็คนึงว่ะ 2 4 6 8 10 10แพ็ค
ร้อน จอกแพ็กเราเท่าไหร่
3เหรอ
30 บาท ซุยกับจะเอาน่ะ
หากิน10แพ็คจอก8 2 4 6 8พอแล้วพออยู่อ่ะ
พอแล้ว
จอก8พี่น้องปองปาย
เครื่องละ200 2,000
2,000จอก
1,800 1,400
แล้วมันเท่าไหร่ ขอบคุณพี่นันมากๆเด้อเนาะเป็นสภาพ โรงทานน้ำอารมณ์แล้วก็ แตงโม100ลูก
2,240 บาท แล้ว 100ผมว่า
แล้วก็ แล้วก็อัน ไอติม1ถังเนาะ แตงแล้วก็แตงอันแม่ต้าอีก500นางลงงามๆเลยขอบคุณคุณแม่งามๆแม่
ขอบคุณคุณแม่นะมากๆนะคะเนาะ
คุณแม่นัท จากประเทศอังกฤษ
ให้พวกหนูเป็นสะพานบุญลงท่านมืออื่นเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อคุณแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เบิ ร์ดสุขุสุคนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแตงโมน่ะหนูขนไปก่อนแล้วเด้อ ให้เจ้าของแตงโมขนไปไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้สะพอจะนานมา
100ลูก
โอสาธุขอบคุณค่ะ
สาธุแล้วกันเรือน้ำแข็ง
พรุ่งนี้เราจะไปแจกโรงทานกันค่ะ
อันนี้มันว่านี่เสียลงนะ จ้าโอเคพี่น้องเอ้ย
ตาเด็กไปง่ายอยู่
ปีนจนอยากตาย
โอ้ย
สลิดนะ ขนาดว่าเอาแกกูกับไอ้แคทยังบ่อยากขึ้นเนี่ย
ไอติมนะเหรอมืออื่นเนาะ
เขาบอกไปทาง
ผู้แรกโค้งออกสิไร
ลงทาง
มอนี้เขาก็เสียลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะ
บ่ได้ว่า เดี๋ยวว่า
บ่ไม่ลาดไปทางคาสิโนบ่ได้บ่
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
ลาดไปทางคันไทยบ่ได้
ไปแล้วจ้า